ก็จากกรณีที่ประธานาธิบดีของรัสเซียนะท่านวลาดิเมียร์ปูตินได้เจอกับท่านนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคุณเศรษฐาทวีสินภาษากายของการเจรจากันของผู้นำทั้งสองประเทศครับมาดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง มีหลายๆคนเขาวิเคราะห์ว่าอย่างนี้ครับผมไม่เคยเห็นนักการเมืองคนไหนที่ดูหวาดกลัวและเครียดเท่ากับเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทยเลยในระหว่างการพบปะกันของปูตินกับท่านนายกนะครับนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีการหันทั้งตัว ลำตัวเข่าศีรษะเท้าไปทางผู้นำของรัสเซียซึ่งแสดงให้เห็นว่าท่านเตรียมความพร้อมที่จะพูดคุยกับเขาแต่จากการหดตัวและพยายามใช้พื้นที่ให้น้อยที่สุดท่านนายกเศรษฐาได้แสดงท่าทียอมจำนนต่อผู้ทรงพลังและมีประสบการณ์มากกว่าประสบการณ์อันยาวนานในการบริหารทางธุรกิจของท่านนายกไม่ได้ช่วยให้ท่านมีความมั่นใจในการเจรจาเรื่องต่างประเทศแต่อย่างใดความเครียดอย่างรุนแรงทำให้ท่านนายกไวต่อเสียงครับและการเคลื่อนไหวรอบตัวมากดังนั้นจึงมีการส่ายศีรษะอย่างรุนแรงไปทุกทิศทางแล้วเขาส่ายยังไง ส่ายไง นายกนั่นน่ะ ร่างกายของท่านนายกรัฐมนตรีพยายามจะกำจัดพลังงานส่วนเกินที่ไม่สามารถเผาผลาญในการต่อสู้หรือหนีออกจากร่างกายโดยการยืดถุงเท้ามียืดถุงเท้าด้วยเหรอ ยืดถุงเท้า ยืดถุงเท้าที่มันเป็นภาษากายว่าหนีเลยเหรอ
ถุงเท้าเขายาวอยู่แล้ว
รองเท้าเขายาวนี่ถุงเท้าสั้นอ่ะ
ใช่ใช่ อ่า
พยายามยืดมีแต่ขนหน้าแข้งอะนะ ทีนี้ไอการดึงถุงเท้าและก็หมุนเอกสารบนโต๊ะของท่านนายกและก็แตะเอกสารบนโต๊ะและท่านนายกก็แตะเอกสารทันทีหลังจากที่ปูตินวางเอกสารของเขาลงบนโต๊ะแสดงให้เห็นถึงจิตใจที่อ่อนไหวง่ายต่อคำแนะนำและข้อเสนอจากผู้ที่แข็งแกร่งกว่า ความเครียดของท่านนายกยังแสดงให้เห็นถึงรอยยิ้ม ที่เสแสร้งให้กับปูตินอู้นี่เขามองกันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย ซึ่งปรากฏเพียงเสี้ยววินาทีเดียวเท่านั้นและนอกจากนั้นยังมีสัญญาณการยอมจำนนอีกข้อหนึ่งคือการลดศีรษะและไหล่ลงเขาลดยังไงนะก้มหัว นอบน้อมกับต่างชาตินอบน้อมกับต่างชาติรอยยิ้มที่จริงใจค่อยๆจางหายไปและอยู่บนใบหน้าอย่างน้อยหนึ่งนาที ในขณะที่หน้าตาของนักการเมืองไทยก็เย็นชาและแข็งทื่อลงอย่างรวดเร็วส่วนตัวปูตินเองก็รู้สึกตึงเครียดทางอารมณ์เช่นกันแต่น้อยกว่ามากเพราะการประชุมเกิดขึ้นในพื้นที่ที่เป็นกลางซึ่งคนส่วนใหญ่รู้สึกว่าปลอดภัยกว่าเมื่ออยู่ที่บ้านตัวเอง บทเรียนครั้งนี้สำหรับนักการเมืองจากการประชุมครั้งนี้คืออะไร นั่นก็แปลว่าท่านนายกเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ยังบริหารจัดการอารมณ์ได้ค่อนข้างแย่นะอันนี้คือคำวิจารณ์วิเคราะห์จากพี่น้องประชาชนบางส่วนที่เขาเห็นอากัปกิริยาการเจรจาภาษากายภาษาบ้านเมืองระหว่างผู้นำประเทศทั้งสองประเทศครับแล้วคุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับ
แล้วทนายรณรงค์อายไหมครับ
ถ้าเป็นผมนะผมไปอยู่อย่างนี้ผมก็จะต้องดึงสองข้างว่ะ ดึงข้างเดียวมันไม่อยู่นะ เครียดจัด